แต่ละเว้นบ่สั่งเวียกสั่งงานหยังพาตะกูหาท้ายคลิปลงซ่อง YouTube มันดีมองไหนเดี๋ยวนี้เอา
ว้ายมันได้เงินน้อยอีห่ามึงแต่กี้กูบ่ทันเฮ็ด YouTube กูมันสิมีหยัง
เอาอีหลีตี
ซุมื้อนี้บ้านก็ซื้อเงินสดรถกูก็ซื้อเงินสด
หลังจากเฮ็ด YouTube ปั๊บได้เงินจาก YouTube เลยนะ
กูขายหน้ามาซื้อ
อีหาทางทองมึงเอ้ยคือแล้วคนติดตามมึงอะหลายปานไหนล่ะ
อุ้ยหลายแล้วเนาะใกล้จะพอแสนแล้ว
ปานนั่นน่ะ
อืม
ซ่องใหญ่บ่
กะลีใกล้จะพอร้อยคนแล้ว
ซ่อง YouTube หันแหม
โอ้บักใหญ่หนึ่ง
ตี
โลกของเพิงผู้ใดก็หูจัก
โฆษณาใกล้สิเข้าไปล่ะ
ใกล้แล้วจุ่มกันอยู่สิแล้วโฆษณา
ป้าดอีหาเมืองคันผู้ใดเฮ็ดซ่อง YouTube คันโฆษณาเขาเขาเจ้าว่าได้เงินเด้
มันก็ได้แล้วเนาะ
ให้กูเฮ็ดน้ำในเพิง
โอ้ยหนาเล่าๆที่จะมาหาเห็ดทอ
เนี่ยไม่กูเฮ็ดสิเฮ็ดหยังซั่นน่ะ
เห็ดขีบเลี้ยวสั่นๆสำบาย
โอ้ยบอบอบอกูสิข้านเอิ้นคนกินข้าว
เอาเกี่ยวกันหยังกับขีบเลี้ยว
เอาซุหมูเฮ็ดคลิปเลี้ยวเอิ้นตายแต่คนกินข้าวตัวอีหามึง
เขาว่าจังได
เอาตื่นมื้อเช้ามาสั่งเวียกสั่งงานหยังว่าแต่ตื่นขึ้นมาปั๊บเป็นบ่ล่ะ หมอยกับบ่ท่านได้หวีหี
ผมผม
หมอยกับบ่ท่านได้หวีหีกับบ่ท่านได้ล้างจับกล้องขึ้นมาปั๊บเออสวัสดีเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวปะนะจะโคตรพอโคตรแม่นมาดับหน้าตะหึงจะเอิ้นเขามาสเตกเขาเฮียนกับของจัง ใช่แล้ว
อันสำหรับพี่น้องที่อยู่ด้านหน้าด้านในสนจิตสนใจอย่างไรลูกป่าพันป่าป่านิดป่าในป่าตะเพียน
หานี่เป็นบ้ามึงเป็นหยังอีกเจ้านี่
โฆษณาเข้าแล้วยา
โฆษณาพอมึงตีรถขายพันป่าเขาแลนไก่หน้าบ้านซื่อๆ
แม่นสมอง
เออ
อีนี่
เอ็มร้อยห้าสิบ เอ็มร้อยห้าสิบผสมน้ำผึ้งยี่สิบบาทได้สองขวดยี่สิบบาทได้สามร้อย เอ็มร้อยห้าสิบ
แสดงว่าโฆษณามึงเข่าของแท้
โฆษณาวงปฐม
เข้าของแท้มึงพาแต่กูไปท้ายไปท้ายมือนี่มึงสิพากูเฮ็ดคอนเทนต์หยังล่ะ
คอนเทนต์กินจุ
ก็โอ้ยอีหามึง
มักเต้น
ซ่องใดซ่องใดก็มีไต่แต่เฮ็ดคอนเทนต์กินจุกินก้อยอยู่พ่อปานนั้นล่าสมัยกูจะพาเฮ็ดแนวอื่น
กินหยังกินป่นติ
บ่แล้วเนาะ
กินหยังสัน
โคย
ล้วนๆเลย
นั่งลงกูจะเออ
สวัสดีพี่น้องเศร้าเลี้ยวเฮา เป็นจังได สบายดีบ่ เผาเจ้าเพศข่อยแห้งแต่พ่อ
พ่อแม่มึงสิกูผัวมึงบ่แม่นผัวแม่มึง
พี่น้อง ขอโทษเด้อข่อยถือผัวตี
อุ้ยมันยังบ่ทันได้สำนึก
คลิปเลี้ยวมาตามเขาซ่อง YouTube ระบาด ซ่องไหนสิใหญ่ก็กัน
อีภาคจอมึงตื่นตั้งแต่ตีสี่หนึ่งเข่าสองทุ่มโอ้สองโมงยังเป็นข่าวสาร
มาสิหนึ่งโดนแท้
มึงตีกูกินย่ำใดอีภาคจอมึง
เฮา
เออ
ข่อยเห็นเลี้ยวทรงพี่มากอยู่
ว่าโธมึงตีกูมึงคิดฮอดบักมาก เออ
มึงอย่าจือ
อีภาคต่อมึง มึงเดี๋ยวจังไดกับกู
ไปทำแม่
ติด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 
ผัวเมียเพิ่นขากัน
เอาผัวเมียขากัน
ผัวผัวขาเมียผัวขาเมีย
เอาผัวขาเมียจังไหนบัดผัวก็ยังตาตูบตาโปอยู่สัน
มันสวนกู กูบ่ทันระวังมึงสิไปใส่อีก มึงสิไปใส่อีก
ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วอีขีบเลี้ยวตายแล้ว
เออ มึงมักสติซาดิสเด้อ ปัดโท กูขายเขาวัดเดียวไปใส่หนี้เท่ากับสอมึงเอาเงินกูไปหยัง
ไปเฮ็ดตาสองสั้น
โอ้ยตาย
ไปเฮ็ดตาสองสั้นเฮ็ดตาของ มึงเฮ็ดมาหาแม่มึงยังตามึงก็บ่ไปเฮ็ดหีสองสั้นไม่กูใส่